สวัสดีค่ะทุกคน พาทัวร์พามาชมผัก อันนี้คือตะไคร้พาทัวร์เอง นี่สวยงามไหม แล้วก็มาดูพริก ออกลูกแล้วนะ ออกดอกแล้ว แล้วก็นี่มีลูกแล้ว นี่ พริกมีลูกแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูแตงนี่ แตงยาวมากด้วยนะ ใหญ่ด้วยนะคะทุกคน แตงนี่ก็สวยงาม เดี๋ยวก็ได้กินหลายลูก นี่ นี่ งามมาก งามจริงๆ แล้วก็มาดูมะเขือนะคะ นี่มะเขือดำ มะเขือดำ มะเขือเทศนะคะ จะเป็นสีม่วง มะเขือม่วง นี่สวยงามมาก แล้วก็มีสามต้นนี่ด้วย แล้วก็มาดูนี่ แล้วก็มะเขือแดง ไม่รู้นี่มันอ่อนมากเลยนะทุกคน อ่อนมากๆเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าแก่แล้วมันใหญ่ขนาดไหนนะ เดี๋ยวพาทัวร์จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง ดูนี่ ดู มะเขือแบบนี้มันเป็นลูกใหญ่สุดๆเลยนะ มะเขือม่วงพาทัวร์ก็เยอะนะ หลายลูกเลยเนี่ย ข้างบนก็ใช่ ออกดอกอีกนะ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ดอกของมันม่วงอีก แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีก นู่น เป็นยังไง แล้วก็มาต้นนี้ ดูอันนี้นะคะ ใหญ่มาก นี่ อ่อนๆอยู่เลย อ่อนๆอยู่เลยนี่ อ่อนๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็นี่ ยังอ่อนอยู่เลย เดี๋ยวมันแดงมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวพาทัวร์จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ดอกเยอะมาก แล้วก็นู่น นี่ เป็นไง ดกไหมคะ ดกมาก บอกเลยว่าอ้ายฝรั่งเนี่ยสามารถที่จะปลูกมะเขือได้กินทุกปี ดูต้นมัน ต้นมันนี่ใหญ่กว่านิ้วก้อยพาทัวร์อีก ใหญ่มาก ก็คือต้นแข็งแรง แล้วเรามีระบบน้ำหยดนะคะ ไม่ต้องรดน้ำ ที่พาทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศก็มีระบบน้ำหยด มีทุกต้น ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ นี่ตะไคร้พาทัวร์ก็มีระบบน้ำหยดนะคะ นี่น้ำหยด แล้วก็พริก พริกก็มีระบบน้ำหยด นี่ ระบบน้ำหยด ติ๊งติ๊งติ๊ง นี่ หยดติ๊งติ๊ง แล้วก็ แตงกวามีระบบน้ำหยดนะคะอ้ายทำระบบน้ำหยด แล้วมะเขือเทศทุกต้นก็มีระบบน้ำหยดดูสูงแล้ว ไม่อยู่หลายวันสูงแล้วก็อาจจะได้กินทุกต้นเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกนะ สู้ผักกาดของพาทัวหนอนมากินหมดแล้วและไม่ห่อด้วยเป็นดอกหมดเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะพาทัวเองก็ กลัวหนอนเลยไม่เอาไปกิน <laughs> ให้มันมีเม็ดเถอะเดี๋ยวพาทัวจะเก็บไปปลูกปีหน้า มันไม่ห่อแล้วมันก็ดูมีแต่หนอน ก็ปล่อยให้มันทิ้ง ปล่อยมันดอกไปเถอะค่ะ ส่วนอันนี้ก็เก็บกินไปครั้งหนึ่งแล้ว มันมีหนอนอีกเหมือนเดิม ก็เลยกลัว ส่วนนี่ของพาทัวนี่อ้ายทำเชือกให้ สวยไหม นี่ อ้ายทำเชือกให้มันขึ้น ถั่วของพาทัว ถ้าทางจะได้กินเยอะเพราะว่า ใส่ใจดูเอาเชือกมาทำให้มันขึ้น อันนี้ฝีมืออ้ายเลย ฝีมืออ้ายทุกอย่างเลย ฝรั่งก็ปลูกผักได้กินนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีลูกขนาดไหนนะคะ อัปเดตมันเรื่อยๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ